ที่ผมปลูกไปมันเป็นยังไงครับผมนะฮะ อันนี้ก็ เป็นมะพร้าวสองหน่อครับผมเป็นมะพร้าวกะทิสองหน่อครับผมนะฮะ อันนี้ก็สองต้น ต้นเดียวหน่อเดียวมีสองต้นนะฮะนี่ฮะครับผม อันนี้มีสองต้นนะครับผมอันนี้ก็ปลูกตัวนี้ปัญหาก็มีพวกเพี้ยไฟเพี้ยอะไรเงี้ยครับผม อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับผมปลูกทีไปครับผมนะฮะ อันนี้ก็มะพร้าวเหมือนกันมะพร้าวกะทิเหมือนกันแล้วก็ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับผมเป็น มะพร้าวกะทิเหมือนกันสองหน่อเหมือนกัน อันนี้สองหน่อครับดู อันนี้สองหน่อนี่ อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะเห็นไม่ค่อยชัดสองหน่อ ครับผม อันนี้ก็เรื่อยๆปลูกเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก็ มันมีเพี้ยไฟมันกินครับเริ่มประสบปัญหาเดี๋ยวก็จะจัด ซื้อยามาพ่นอีกครับผมอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ครับ อันนี้ก็ติดจันแล้วแต่ว่า ติดจันแต่ว่ามันไม่ติดลูกเลยนะต้นนี้ไม่ติดลูกเลย ครับ อันนี้ก็เหมือนกันเพี้ยกินเอาใบเกลี้ยงเลย อันนี้ก็ออกจันแล้วครับผมนะฮะ อันนี้ก็ทำคลิปนะคลิปเป็นคลิปที่สอง ครับผม อันนี้ก็เริ่มแล้วแต่ว่าไม่ติดจัน มันก็ติดแล้วมะพร้าวต้นเตี้ยนี่เตี้ย เป็นมะพร้าวน้ำหอมหมด นี่ก็มะพร้าวแกงยังไม่ได้บำรุงครับซื้อปุ๋ยมาแล้ว อันนี้ก็ถูกเพี้ยไฟ รับประทานครับผม มะพร้าวกะทิอันนี้ก็อีกต้นนึง ครับผมอันนี้ก็มาทำคลิป เดี๋ยวต้องซื้อยามาพ่นครับ ก็ปลูกไป อันนี้ก็มะพร้าวกะทิอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็โอเคอยู่ มะพร้าวกะทิ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็มะพร้าวน่าจะเป็นมะพร้าว กะทิต้นใหญ่ อันนี้ก็เตี้ยเหมือนกันครับอาจจะไม่ค่อยชัด อันนี้ก็มะพร้าวกะทิเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นมะพร้าวแกงผม โอ้ย อันนี้ด้วงเนี่ยด้วง ชิบหายด้วงเจาะเลยอันนี้โอ้ อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวแกงครับผม อันนี้มะพร้าวแกงลูกใหญ่เลย อันนี้มะพร้าวแกงน่าจะมะพร้าวแกงลูกใหญ่ ไม่ใช่ตัวด้วงมันเจาะเนี่ย บินเลย อันนี้ก็อีกต้นนึงครับ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเหมือนกัน น่าจะเป็นมะพร้าวกะทิอันนี้ก็มะพร้าว อันนี้มะพร้าวน่าจะมะพร้าวกะทิ อันนี้มะพร้าวอะไรแม่เนี่ย
นี่ข้าวแกง
มะพร้าวแกงนะมีมะพร้าวแกงก็ลูกใหญ่เหมือนกันตอนนั้นนะ
มันยังไม่ดีเลย โอ้ความลูกใหญ่ไงเนี่ยต้นใหญ่
ต้นเตี้ยด้วยใช้ได้อยู่ เฮ้ยอันนี้มัน
ยอดมันเตี้ย
มีอะไรยอดไหมเห็นตัวนึงมีรูอยู่อันนึง
โอ้ยก็ยอด ตัดเกลือตัดท้องไม่แล้ว
ครับ ไม่เห็นมันตัวมันออกมาไง อันนี้ก็ไก่ยักษ์บรามาอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง มะพร้าวอันนี้ก็ มะพร้าวไฟ มาให้ดู เนี่ยตัวดำออกมาแล้วนี่ไง
ออกลูกเปล่า
ไม่เห็นออกเลยเนี่ย
มีสองตัวนะ
อ๋อเหรอไม่เห็น อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ครับมะพร้าวให้ทำคลิปให้ดู เอ๊ะมะพร้าวไฟเนี่ยออกมาแล้วเหมือนกันเนาะแต่ว่า มันยังไม่นี่เนาะ อันนี้ออกจันทร์สวยเลย โอ้ นี่ออก ไอ้นี่สวยมากเลย ไอ้ ติดลูกแล้วเนี่ยมะพร้าวไฟต้นเตี้ย ครับผมอันนี้ก็มะพร้าวน่าจะมะพร้าวแกง น่าจะมะพร้าวแกงต้นนี้ พามาดูอีก คลิปต่อเนื่องครับ อันนี้ก็ด้วงกิน เข้าไปหลายต้น นี่ก็ค่อนไป หลายต้น ครับอันนี้ก็อีก มะพร้าว น้ำหอมอันนี้ก็ติดลูกแล้วอันนี้ก็ดกอยู่ ครับ อันนี้ลูก ก็ ยังเล็กอยู่ ลูกไม่ใหญ่มากไม่ใช่มะพร้าว อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับผม นี่ เยอะเลยครับผมอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง มะพร้าว เยอะครับผม อันนี้ก็เป็นมะพร้าว มะพร้าวหอม นี่อันนั้นก็ลูก มะพร้าวหอม อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมครับผม ใช้ได้อยู่โคนต้นเตี้ยไม่สูง ครับก็งอกอยู่ เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยบำรุงนี้ก็ ด้วงรับประทานเหมือนกันครับนี่อันนี้ ครับ อันนี้ก็โตอยู่น่าจะเป็นมะพร้าวตัวนี้ น่าจะมะพร้าวแก่ติดจันละครับผม ติดจันละทีนี้ก็เหลือ ต้องบำรุงมันอ่ะครับผม อันนี้ก็อีก แม่ต้องบำรุงมันด้วงมันกิน ด้วงมันกินครับ แล้วต้องหาอะไรใส่มาเนี่ยมันกินใบ มีรูเห็นรูมัน นู่นอีกครับผมนู่น ปลูกยาวผมเดินไม่ไหวแล้วครับผม จะเดินสักหน่อยไหนๆก็มาละ ตอนนี้ก็ฉีดยาไปอันนี้ก็เริ่มโต ปลูกติดไปครับอันนี้อีก อันนี้ก็น่าจะส่วนใหญ่เป็นมะพร้าวกะทิ อันนี้ก็งอก อันนี้ก็ปีฝ่า อันนี้ก็รัดละ ก็โอเคอยู่ปีฝ่าอันนี้อีก ก็เดี๋ยวคงต้องมีการบำรุงกันนะครับผม อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ปีฝ่าเหมือนกัน ปีฝ่า มาดูอีก เยอะอยู่ครับผม อันนี้ก็เริ่ม เยอะละ นี่ก็มะพร้าวกะทิเหมือนกันครับ มาดูกัน แสงแดดแสงกำลังดีเลย อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ก็อีกต้นนึง นี่ก็มะพร้าวกะทิเหมือนกัน ครับนู่น ยาวไปนู่นเลยเดี๋ยวที่เหลือต้องใส่ปุ๋ย ก็งามดีครับดูต้นนี้ก็งามดี ต้นนี้ก็งามดี ดูพวกทรงใบเขาก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ ใบเขียวเดี๋ยวต้องบำรุงหน่อย โอเคครับผม เดินเหนื่อยครับไม่ไหวละโอเคแค่นี้ก่อน